สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะทำเมนูซุปมะเขือค่ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจ้ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไป ใส่มะเขือลงไปค่ะ ต้ม มะเขือจะได้บ่ดำจ้ะพี่น้อง มะเขือจะได้ไม่ดำค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน รอให้มะเขือสุกก่อนนะจ๊ะพี่น้อง มาดูกันค่ะพี่น้องว่ามะเขือเปื่อยยัง มะเขือเปื่อยหรือยัง สุกแล้วจ้ะ นี่มะเขือพร้อมซุปแล้วค่ะ นี่หอมจ้ะพี่น้อง หอมรวมที่ซอยไว้ นี่คือ นี่คือปลาทู ปลาทูกับพริก กับพริกจะตำใส่กันไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ปลาทูนึ่ง ตักมะเขือใส่ไปเลยค่ะพี่น้อง เมนูซุปมะเขือ ซุปมะเขือเปราะ มะเขือบ่ดำเลยจ้ะ ให้มะเขือไม่ดำ ตำไปเลยค่ะ นี่น้ำอะไรเนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง ตำมะเขือ บี้มะเขือใส่จ้ะ ตำมะเขือใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราใส่เครื่องไปเลยจ้ะบัดนี้ น้ำปลาร้า นี่จ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้า ใส่ไปเลยจ้ะ ชูรส นี่ชูรสจ้ะ ชูรสใส่ไปเยอะๆจะได้แซ่บ นี่น้ำปลาค่ะ อันนี้หอมรวมจ้ะพี่น้อง หอมรวมใส่ไปเลยค่ะ บ่มีข้าวคั่วใส่จ้ะพี่น้อง ถ้ามีข้าวคั่วเราก็ใส่ข้าวคั่วได้อีก ซุปมะเขือ แต่แซ่บบ่จ้ะพี่น้อง ซุปมะเขือพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เอาหอมโรยหน้าไปอีก ชึบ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 เรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปมะเขือ ลาบมะเขือจ้ะพี่น้อง อร่อยอร่อยมาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม